ทุเรียนสดมากบอกเลยว่าเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้เลยนะครับอืม
ขอบคุณทุกคนที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะสี่หมื่นใจแล้วขอบพระคุณค่ะหนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะคะ
โอ้โห หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับใครรับพิมพ์รับอ่ะพี่อะไรเอ่ยมายังยังยัง
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาได้เลย
อ่า
รับพิมพ์รับรับพิมพ์รับมาได้เลยหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับมาเลยแม่
<coughs>
รับพิมพ์รับมาเลย
ลูกนี้สวยมากเลยนะห้าแบบกำลังพอดีอ่ะห้าภูเลย
มาเลยมาเลยรับพิมพ์รับมาเลยไม่มีลูกต่อไปไม่รอนะคะ
อ่า
พี่พรครับพี่พร
ฮะ พี่พรเตรียมแคปเลยค่ะ
อ่าพี่พร เออพี่พรเกือบแล้วนะพี่อ่า
พี่พรจ๋าแค่ไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะ
อ่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
แคปให้เห็นรหัสแล้วดันหนึ่งมาเลย
โอเคสุดยอด
พี่พรแคปแล้วดันหนึ่งให้หนูหน่อยนะแม่ขอบคุณค่ะ
พี่พรนะพี่พรแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ พี่พรโอเคงามามาไวไปไวนะครับทุกคนเอออ่าลูกต่อไปลูกเล็กๆห้าภูนะครับห้าภูกิโลครับกิโล
สามกิโลพอดีค่ะ
อ่าสามกิโลพอดี
เก้าสามเก้าครับ
เก้าสามเก้าเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะลูกสวยๆ
โอ้ยเก้าศูนย์ศูนย์
ลูกสวยๆนะคะ
เก้าศูนย์ศูนย์ทุกคนคุ้มมากลูกนี้คุ้มมาก
พี่เหมียวครับ
จริงห้าภูอ่ะพี่เหมียวพี่เหมียวเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่เหมียวเตรียมแคปเลย
พี่เหมียวพี่เหมียว
โอ้พี่เหมียวโอ้ยคุณเหมียว เฮ้ยคุ้มมากจริงแล้วเพิ่งลงเลยเมื่อกี้สดๆเลยทุกคนไปถึงลูกค้าบอกเลยว่าอิ่มฟูแน่นอน ทุเรียนเป็นหมอนทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า หมอนทองแท้หมอนทองแท้
ห้ากิโลค่ะ
อ่ะ ห้ากิโลนะฮะลูกนี้ห้ากิโล
หนึ่งสี่เก้าเก้าครับ
หนึ่งสี่เก้าเก้านะครับหนึ่งสี่เก้าเก้า
เอาไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับมาเลยค่ะรับพิมพ์รับมานะคะ
โอ้ยหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์โอ้โหลดไปเก้าสิบเก้าบาทเลยนะครับทุกคน
เธออย่าแย่งกันพูดอ่ะมันเดี๋ยว
โอ้โห
เขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอเค
คนลูกค้าจะฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าลูกค้าครับลดเก้าสิบเก้าบาทเลยนะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ค่ะรับพิมพ์รับเลยค่ะ
พี่หนูครับ
โอ้ยคุณหนูคุณหนู
พี่หนูมา นี่เดี๋ยวหมุนให้ดู
อ่า
พี่หนูจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะ
โอเคคุณหนูสวยมากอู้ลูกนี้งาม
แคปแล้วดันได้เลยค่ะลูกโคตรสวยเลย
จริงจริง
พรุ่งนี้เดี๋ยวต้อนรับอาจารย์เบียร์เอาลูกโคตรสวยกว่านี้มาอีก
เออ
บอกเลย
ว่า
ไม่ผิดหวัง
อ่าเพราะว่าทุเรียนร้านนี้ไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับ
แคปแล้วดันหนึ่งมาหน่อยนะแม่นะ แคปแล้วดันมาหน่อยพี่หนูแคปหรือยังโอเค
อ่ามาแล้วมาแล้วไปกันต่อไปกันต่อ
ไปสองลูกสวยๆมา
อ่าสองลูกสวยๆนะฮะลูกนี้ อู้สวยมากทุเรียนลูกนี้สองลูกนี้งามมาก
หกกิโลหกกิโลเจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าไปหนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์พอค่ะ
อ่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ทุกคนโอ้โห
รับพิมพ์รับมาเลยหนึ่งแปดเก้าศูนย์ค่ะ
ว้ารถโคตรเยอะ รถอย่างเยอะเลยทุกคนหนึ่งแปดเก้าศูนย์
หนึ่งแปดเก้าศูนย์รับพิมพ์รับมาเลย
อ่ารับพิมพ์รับมาเลยนะครับรับพิมพ์รับมาเลยนะ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์
รับพิมพ์รับอะไรภูใหญ่เนื้อดีมากกำลังทานอยู่ขอบพระคุณค่ะได้รับของแล้วเนื้อทุเรียนอร่อยมากขอบคุณค่ะมีแต่รีวิวฉ่ำๆนะคะเพราะว่าเราขายของมีคุณภาพเป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งการันตีนะคะมีบริการดูแลหลังการขายนะคะ
โอ้โห
service การโครงการเคลมเรารับผิดชอบ
อืม
มาไหมคะสองลูกสวย
พี่อะไรครับ
หมูอ้วนครับ
พี่อ้วนครับพี่อ้วนอ่า
ๆพี่หมูอ้วนเตรียมแคบค่ะ พี่หมูอ้วนเวลารับขออนุญาตพิมพ์ชื่อเล่นกันมาด้วยนะคะ
พี่หมูอ้วนจ๋าแคปไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะพี่หมูอ้วนจ๋
ใช่
อ่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคร
า
แคัปแล้วดันหนึ่งให้แม่ค้านิดนึงนะ
บ อ่า
มีไหมเอ่ย
โอเคอ่ามาได้ยังพี่หมูอ้วนพี่หมูอ้วนเร็ว
แคปแล้วดันมาเลยนะ
เออโอเค
น่ารักมาก
เอออุ้ยสองคนนี้สวยมาก อ่ะต่อไปนะครับลูกขนาดแบบกลางๆสองลูกโอ้โห
นี่แบบ แบบจัมโบ้ลูกหนึ่งแบบกลางลูกหนึ่ง
สวยมาก อ้วอย่างอู้สวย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  อู้คุ้มอ่ะ
หกกิโลครึ่งค่ะ
หกกิโลครึ่งครับหกกิโลครึ่งอ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเอาไปหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะสองลูกช่ำๆหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะคะคุณแม่
อ่าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์มา
หนึ่งเก้า
พี่แหวนครับ
อืม
<laughs> ไม่บอกให้เบาๆหน่อย เอ๊ะบอกทำไมเบาๆจัง
พี่แหวนจ๋าแคปไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะพี่แหวนจ๋า
เออ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ แต่ฉันไม่มีงานยุ่งเลยนะ ไม่ได้เทรนใครไว้ด้วย
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ยุ่งเลยนะ
ว้าว
ติดขัดกันเลยนะ
อ่าลูกไปต่อครับ อ่าลูกต่อไป
เป็นตลกเหรอเป็นตลกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอย่าตลกเว้ย
โอ้โห อู้ห้าภูทั้งสองลูกเลยอ่ะ
อยากได้แบบไหนบอกแม่นะคะลูกๆแต่แม่จะยกให้ค่ะคุณแม่จะยกให้
สวยมากทุกคน อือหือ อย่างงาม
เจ็ดโลสองค่ะ เจ็ดโลสองค่ะคุณแม่
แป๊บนึงนะครับสองหนึ่งหนึ่งห้าครับ
สองหนึ่งหนึ่งห้าสองหนึ่งหนึ่งห้าเอาไปสองศูนย์ห้าศูนย์พอ
โอ้โห
สองศูนย์ห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
หูยรถเยอะมาก
สองศูนย์ห้าศูนย์ค่ะมีแต่ลูกโคตรสวย
อือหือ
สองศูนย์ห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะแม่สองลูกฉ่ำๆเลย
my god
เจ็ดกิโลสอง สองลูกฉ่ำเลยนะคะ
รับพิมพ์รับ
เจ็ดโลสอง
และพร้อม
รับพิมพ์รับค่ะมาค่ะรับพี่พี่อะไรอ่ะ
ขอชื่อเล่นด้วยครับ
ขอชื่อเล่นด้วยนะครับอย่าลืมใส่ชื่อเล่นมาด้วยกันนะครับทุกคน
พี่ลุงนภาพี่ลุงนภา
พี่ลุงนภานะครับ
พี่รุ่งนภานะครับพี่รุ่งนภาเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งเลย
ใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยเร็วใช่ไหม
พี่ลุงครับ
พี่ลุงมาค่ะพี่ลุง
อ่าพี่รุ่งพี่รุ่ง
แคปและกดหนึ่งครับ
แคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ลุงจ๋
อ่า
จริงด้วยแสดงว่าเป็นที่เสื้อฟอร์ดนะเนี่ย
า
เออ มันไม่ข้อความมันเป็นแบบแบบไอ้ยี่ห้อเสื้อ
อืม เออเนี่ยตอนนี้คนดูเยอะมากเลย
ไม่ถ้ามันโดนแบนอ่ะฉันจะใจหายมากเลยนะเพราะว่า ช่องทางทำมาหากินเลยนะ
เออ
นี่จ้าตามนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าตาม
เหรอ
เออ
นี้เลยจ้าตามนี้เลยนะจ้า
มาวันแรกก็ทำลายช่องทำลาย
แต่ฟอร์ด ฟอร์ดขายแล้วตั้งเจ็ดสิบรหัสเลยนะ
ทำลายช่องทางทำมาหากินฉันนะเธอ
โอ้โห
ตามนี้เลยจ้าเราไม่สามารถพูดเยอะได้นะจ๊ะ
เจ็ดกิโลแปดค่ะ
เจ็ดโลแปดครับเจ็ดโลแปดมา
สองสามแปดสองครับ
อ่ะสองสามแปดสองเอาไปเท่าไหร่
สองสามแปดสองเอาไปสองสองแปดสามเอ
โอ้ย
อ
สองสองแปดสามพร้อมพร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับแล้วตาม
สองสามแปดสอง โอ้โห
ลดไปหนึ่งใบแดง
ลดแบบ โห ทุกคน
สองสามแปดเท่าไหร่นะ
สองสามแปดสองเหรอ
เอาไปสองสองแปดสามโอ้โห
เออสองสามแปดสองเอาไปเอาไปสองสองแปดสามจบจบ
ป๊อสราคาแบบดีมาก ทุกคนราคาพาราดีมากเลยนะพาราดีมาก ต้องมาแล้วต้องเอฟกันแล้วทุกคนอู้
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยแม่
อ่าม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 า
นี่จ้าแบบหนึ่งลูกก็มีนะจ้ารอสักครู่
แบบหนึ่งลูกมีเดี๋ยวขึ้นให้ขอรหัสนี้ก่อน
เอ้ยแต่แต่บอกเลยว่าสองลูกนี้คุ้มมากนะลูกค้า
ใครอยากได้พิมพ์ชื่อกับ
พารามาเอ้ยชื่อกับรับเออรับกับชื่อมา
พิมพ์รับกับชื่อ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้เราอ่านนะคะ
ฮะ
พี่จ๋าขอชื่อเล่น
เอาไหมพี่อะไร
อุ๋มอิ่มป่ะ
ด้วย
สองลูกนี้ลูกใหญ่มาก
ชื่ออะไรครับ
พี่ทิพย์ครับ
อ่ะพี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์อ่า
ใช่ปะ
ใช่พี่ทิพย์จ๋า
พี่ทิพย์ค่ะพี่ทิพย์ค่ะ
อ่า
แคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ทิพย์จ๋า
อุ้ยพี่ทิพย์ลูกนี้คุ้มมากเลยนะพี่บอกเลยว่า
พี่ พี่ทิพย์ค่ะ
ตอนนี้ผมยังยืนยันว่าสองลูกคุ้มกว่าหนึ่งลูกพี่จริงๆ พูดเลย อืมเพราะว่ามันโดนแค่ค่าส่งแค่ครั้งเดียว
พี่ทิพย์แคปแล้ว กดหนึ่งมาค่ะ
อ่า
เอ อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว วันพระไม่ได้มีครั้งเดียว
ส่งวันไหนคะ
เออ
เดี๋ยวมัน
ส่งพรุ่งนี้ครับ
สั่งคืนนี้เริ่มส่งพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะค่ะ
โอเค อ่ะไป
ขอให้คนที่มีงบจำกัดบ้างนะคะ
โอ้ยอุ้ยสวยนะ
สองกิโลสองกิโลแปดค่ะ
สองกิโลแปดครับสองกิโลแปด
แปด แปดแปดสามครับ
แปดแปดสามแหมอยากเอาแปดแปดแปดจังเลย
อะ
แปดแปดสามเอาไปแปดห้าศูนย์พอ
แปดห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะรับ
ส้มครับ
อ่าคุณส้มนะครับคุณส้ม
พี่ส้มจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะพี่ส้ม
ว้าว เดี๋ยวเลือกเผื่อ
มาเดี๋ยวขอดู
จ๋า
ลูกกลมๆให้ค่ะ
ให้ก็ได้ไหม ติกะขอดูให้ก็ได้
ฮะ แยกประสาทไม่ค่อยถูก
อันนี้คือน้ำหนัก
ใช่ ถ้าสองโลกว่าพี่ก็เขียนไว้ตรงนี้
โอเค
พี่ส้มขา
เรา
โอเค
แคปแล้วกดหนึ่ง
แค่จะลืมตาหน่อยนะ
อืม
ค่ะ
แคปแล้วเลยแคปมาเลย
ลื่นไปไหนไม่รู้
อะไร
อ่าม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 า
ของใคร
โว้ย
สามโลพอดีค่ะแม่
สามกิโลสามกิโลเก้าสามเก้าครับเก้าสามเก้า
ฮะ เก้าสามเก้าเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์พอค่ะ
เออ โอ้
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทาง
เก้าศูนย์ศูนย์
ที่อะไรคะ
พี่ตา
พี่ตาโอ้โห
คงตกใจอะไรขนาดนั้นวะ
พี่ตาจ๋าแขกไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะพี่ตาจ๋า
โอ้โหคุ้มมาก จริง อย่างคุ้มเลย ถ้าแคปเร็วแล้วเราก็จะได้ไปรหัสเร็วพี่เราจะได้เลือกเร็วอ่ะมาไปกันต่อเลย
อย่าลืมเข้าบ้านหลังคาเขียวให้น้องหน่อยนะคะ
อ่ามาสองลูกนะครับสองลูก
ห้ากิโล ห้ากิโลครึ่งค่ะ
ห้ากิโลครึ่งหนึ่งหกสามเก้าครับ
หนึ่งหกสามเก้าเอาไปหนึ่งห้าเก้าศูนย์
โอ้โหหนึ่งห้าเก้าศูนย์
หนึ่งห้าเก้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
อุ้ยหนึ่งห้าเก้าศูนย์พี่เอ้ยปาด
พี่อ้อยเตรียมแคบ
พี่อ้อยจ๋าแคปให้หน่อยละค่ะแล้วกดหนึ่งค่ะ
พี่อ้อยเตรียมแคปเลยพี่ อู้พี่
แคปแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะจ๊ะพี่อ้อยจ๋า
ทุเรียนสวยมากวันนี้ทุเรียนสวยมาก
มาเลยค่ะแม่สวยๆฉ่ำๆนะ ไปกันยาวๆ
บอกเลยว่า
วันนี้วันหยุดด้วยแม่พรุ่งนี้วันหยุดนะคะ
เนื้อดีมากอ่า
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เบียร์มา ห้าโลพอดีค่ะ
ห้าโลพอดีหนึ่งสี่เก้าเก้าครับ
หนึ่งสี่เก้าเก้าเอาไปหนึ่งสี่ห้าศูนย์
โอ้ยหนึ่งสี่ห้าศูนย์
พร้อมเดินทางนะคะ
my god พร้อมเดินทางแล้วครับพี่อะไรนะครับโอเคพี่มุ้ยเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่พี่มุ้ยนะครับพี่มุ้ยคามุย คามุย
พี่หมวย
พี่มุ้ยเตรียมแคปเลยอ่ะแคปมาเลยแคปแคปเลยพี่แคปเลยพี่มุ้ย มามามา
กรีดอาจารย์เบียร์มาคืออะไรพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะ กำลังจะคิดอยู่ว่าจะจัดทุเรียนยังไงให้อาจารย์เบียร์ได้ช่วยขายแบบง่ายๆแบบเป็นก่ล่องเป็นเซตหรือว่ายังไงเนาะ
อา โอเค อ่ะ เริ่มเลย
ใช่
สองลูกพันกว่าบาทอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
ดีกว่า โอ้ย อันนี้ก็อะไรเวลาเยอะแยะไม่ตัด
ยังไงอ่ะ เออ
จะมาตัดตอนแม่ค้าจะขาย
เออ
ตอนเอาลงไม่ตัดกัน
เอาลองมีดใหม่เขา
เดี๋ยวลูกค้าก็บ่นครัวหายอีกห้ากิโลสองค่ะ
ห้าโลสองหนึ่งห้าห้าห้า
หนึ่งห้าห้าห้าไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
เอาไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะแม่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับ เออ พี่แมวโอ้โหคุณแมว
เตรียมแคบค่ะ ทุเรียนมีแต่ลูกสวยๆนะวันนี้
พี่แมวจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่
กลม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 
พี่แมวแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่แมวพี่ สวยกว่านี้หาจากร้านไหนเอ่ย
ใช่
อุ้ย
ไม่กลัวว่ามันเป็นที่มันเป็นที่ช่องอะถ้าเป็นที่ช่องเราจะลำบากกันนะ
ดราม่าทำไงพี่ อะไรนั่นแหละดีนะ ไม่รู้
ถ้าเป็นที่ช่องอะอันตรายมาก
นั่นแหละแต่มันแบบแจ้งเตือนตลอดอะพี่
ก็แบบเรายังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่
พี่แมวค่ะ
อืม
กดอ่าแคปแล้วกดหนึ่งค่ะ
แคบแคบแล้วดันเลย
จริงๆมันพูดเยอะกว่านี้อีกนี่
ใช่ โอ้โหมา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  หกกิโลเท่าไหร่เอ่ย
หกกิโล หกโลสามค่ะ
หกโลสามหนึ่งแปดหกสามคร
เท่าไหัร่นะคะ
บ หนึ่งแปดหกสาม
หนึ่งแปดหกสามมาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอค่ะ
โอ้ ทวนเลยเหรอ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับ
หุยนานเห็นไหมล่ะพี่ยูแกมีบุญมากพี่แพรรี่ลดให้เนี่ย
เวอร์เวอร์ โอ้ยเวอร์มาก
เอา
ปลอมมาก
แคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ยูจ๋า
ดูปลอมมาก เวอร์มาก
เอา
เวอร์เกิน
entertain ไงลูกค้าเขาจะได้แบบอยากกดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของมันดีอยู่แล้วไงการที่เราพูดอย่างนี้ของมันจะดียิ่งกว่าเดิมเออ
โอ้ ใครสอนมา
พี่แพรรี่สอนมาครับ
เออ สอนแล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังนะ ชอบเถียงครูตลอด
แหม
มาจ้าพี่ยูจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาหน่อยจ้า
เออ อ่าพี่ยูแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
ฮะ ชอบเถียงครู
แล้วทำไม
ชอบเถียงครูชอบขึ้นครู
เออเออ
พี่ยูแคปแล้วกดหนึ่งครับ
พี่ยูรีบกดเถอะจ้า
พี่อยู่แล้ว
โอเค
มีสองลูกไหมคะก็นี่ก็ขึ้นสองลูกเลย
หื
เออ
เครื่องจะติดนะเครื่องจะติดนะ พี่นี่ไงสองลูกสวยๆเลย
เออ
หกโลสอง
หกโลสองเอาไปหนึ่งแปดสามห้าครับ
เออไปปิดไอปิดปิดสปอตไลท์หน่อย ปิดสปอตไลท์หน่อยไป
หนึ่งแปดสามห้าไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแปดสามห้าไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอ
โอ้ยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับ
สวยๆเลย
โอ้เจสาเจสา สาอะไร
พี่สา
เจสา แคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ
พี่สาจ๋าแคบแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะ
พี่แพรรี่เจสาสาอะไร
สามีค่ะ เอาใส่กล่องเลย อ่ะ
อ่ามาลูกนี้
น้ำลูกต่อไป <laughs> กิโล
ไม่ไม่
อ่ะนึกว่าอยากจะลงกล่องอ่ะ
ไม่ มันตะมุตะมีเนาะอันปันอ่ะมันน่าแกล้งอ่ะ
ใช่ตัวตัวมีตัวมีอ้วนเหมือนแม่มันอะ
โอ้ย
แบบแก้มป่องๆเหมือนแม่นะ
ระวังเนื้อ
หกกิโลเก้าค่ะ
หกกิโลเก้าสองศูนย์สามหนึ่งครับ
เท่าไหร่นะคะ
สองศูนย์สามหนึ่งครับ
สองศูนย์สามหนึ่งเอาไปหนึ่งเก้าเก้าศูนย์พอ้
โอ ย
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะ
my god พี่อะไรนะครับโอ้คุณกุ้งพี่คุณกุ้งอ่า
กุ้งจ๋า
เออ
แขกไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะพี่กุ้งจ๋า
นี่ชื่อนี้แหละชื่อโปรดเลยชอบกินมาก
ไปไป
มามาไปไหน <laughs> อ่ะไปไปไปไหนเนาะ
พี่กุ้งแคปแล้วกดหนึ่งมาจ้า
พี่กุ้งแคบให้น้องหน่อย
อ่ะพี่กุ้งมาแล้ว มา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  โอ้โหแล้วขึ้นสองลูกคุ้มมาก
สองสองลูกจะคุ้มค่าส่งนะคะ
เหรอ
สองลูกเราจะสองลูกจะคุ้มค่าส่งนะคะ
แจกฟรีอะไรล่ะ
นั่งนั่งถ้าอยู่นี่นั่ง
หกกิโล